เลยค่ะ ขยำขยำขยำค่ะ หั่นพริกนะคะ ซื้อน้ำจิ้มมาค่ะ แต่ดูแล้วจะไม่เผ็ด เดี๋ยวเรามาหั่นเพิ่ม ใส่พริกใส่กระเทียมเพิ่มค่ะ แช่น้ำเกลือค่ะ ลดความขมนะคะ แช่น้ำเกลือ ไม่ต้องเรียงให้สวยหรอก <laughs> กินเองไม่ได้ทำขายเนาะ แต่ให้มันพอนั่นแหละ รีบทำวันนี้ค่ำละ ไปหน้าบ้านเรา เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เรามีกุ้งแช่น้ำปลา จิ้มแซ่บๆเรา แล้วก็อันนี้เป็ดพะโล้ค่ะ นั่นขาหมู ซื้อมา อันนี้มีทำเองก็มีอันนี้นะคะ ยังไม่ได้ชิมเลยเป็นไงบ้างไม่รู้พ่อใหญ่เป็นไงบ้าง
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บ